ประเทศลือมันเฮงซวยดังขึ้นอีกประเทศลือมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงยเคยตรวจสอบไือยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลืมมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแชรัฐบาลลื้นายกประเทศลือมันเลวขอให้นายกลื้ตายซา นี่อ้วด่านายกลืออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลือเป็นประเทศกระเทยมึงไม่กระเทยประเทศลือมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วหลอกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกะทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน หรือมาว่าจีนว่าเจ้าการลาฟาดหน้ารือทุเรียนะ่ะ y you ยู k n น w ประเทศอัวมีมังกรไปสิงศักสิท์ธิ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านรือแม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้